วันนี้ได้ผู้ช่วยมากครับผม ให้เขาตีครับ เดี๋ยวผมเป็นท่านผู้ชมวันนี้ นี่ครับผม ต่อ แต่ตาบอกว่าชื่อครับผม ก็นั่นก็คือปักกระได เดี๋ยว ฝากกดไลค์และกดแชร์ และกดติดตามกับช่อง ไปเรื่อยคนใต้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ บันทึกอยู่เกี่ยวมันบันทึก
ตีปลดก่อนโชคเล่ก่อน
ปรากฏว่ารวนครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว <coughs> กี่ชั้น สามชั้นครับผมแต่ว่า อ๋อนี่เซชั้นอันนี้ชั้นเล็กครับผม แต่ว่าโอ้ ลูกพันเลย ไอ้จ้า
เมียยังเหลือใหม่นั่นฐานไหน
แต่ยังกับตัวลูกบายๆพึ่งออก แต่เมนูมิดออกมันแหละ
หันเลยที่
มัน ยังเลย
เกียร์ออก
ใส่ได้ซบก่อนวะ ขอไปเคลียร์
ก็เดี๋ยวไปเล่าแก้ดู
รู้ว่าวะ ผ่านเนี่ยมือตีครับผม
แม่เติบนั่นเลยพวกเนอะ
ฮะ
แม่เติบเล่ แม่ดีนั่นเล่
นั่นนะแต่ว่าแกเป็นชั้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นดู เช็คเช็คเช็คแต่เงี้ยใช้ในชอบ <coughs> ขอแก้ปลอบรังนูตัวเดียว แต่ไม่ปลอบรังที่ <laughs> ขอแก้เช็คทีเดียวเลย หาไปต่อครับผม
ไปต่อไปต่อ